ลงแล้วครับ เรียบร้อย สวัสดีครับมื้อนี้ โอ้ผมไกด์นกเขาใหญ่เราเนาะ สภาพไม้ครับมื้อนี้ เที่ยวมาเล่น นี่ครับเจ้ามีโชคกันแล้วครับ นี่อีกาอะไรมาใส่เดินแถวนี้ครับ หมอขนาด เสียงไงมาจับอยู่แถวนี้ละ ไม่ยอมลง นั่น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 นกเขาทั้งอีกาครับ มันมีตัวหนึ่งคาโร่มดีดีครับอยู่เอา ทางก็เป็นถนนมิตรภาพเนาะไม้หมกครับ นกปลาไม่ได้ดูดูเลยทางนี้ สวัสดีอาจารย์ที่เขามารับชมใหม่น้ำเนาะครับ เจอกับผมอีกคลิปหนึ่งเนาะมื้อนี้ นะครับกล้องนกต่ออยู่นะมาใส่เดินแถวนี้แหละ จักหน่อยจะไปแก้มือตัวนั้นเนาะ ไม้สวยครับ แถวนี้มันเนี่ยมาใส่ปากนกเบิ้งเกียเนาะ เอาอย่างนี้นะปากครับนะ เอาไปครับไปพอกันอยู่หม่องปากนกเลยนะครับ ครับกระลอกกระลอก สองตัว นี่ครับคุณครับ โอ้ลูกจอนฟอนตัวนี้ ลูกจอนฟอนครับ มาอยู่คือคุณแท้ ลูกจอนฟอนสองตัว มาอยู่คือคุณแท้แม่มันอยู่แถวนี้แน่นอนเลย หนึ่งสอง แต้มที่สามสิบปลดล็อกแล้วครับเจ้ามีโชค เอาขาด ขึ้นขาดอืมเกือบเป็นไป อ่านมันลูก อืมเครื่องอีกา พูดละอีกา ขึ้นขาดครับนี่เกียร์เป็นว่าได้ <laughs> ขึ้นหมานจานุการเนาะครับเต็มคอครับขาดร่วมเนื้อ เอาลูกเอา อ่านมาลูก เร็ว เนี่ย กุกเดียวเสียงหน่อยเสียงกลางเนาะตัวนี้ ขาดลากๆหรอก ขึ้นขาดพอดีครับมันเก่าแล้วเนาะหัวนี่ ลักขึ้นสองหัวนะครับสักยึกลงมาแต่ต้นนั่นนะ อืม ปลดล็อกแล้วเอายก เอาลูก อืม ตรวจครับแต้มที่สามสิบครับ ภาพไม้ครับนี่ เสียงใหญ่อยู่ทางหุ่นมาเนาะมาแล้วบักเสียงหน่อยอยู่นี่ครับ เอาครับ ใหญ่ไม้ต่อไปครับ ไปครับผม คือเหรอครับ ภาพไม้สวยมาแล้วนกป่าเงียบไปแล้วครับ สิได้ คลิปนี้ก็ สิได้ขอตัวลาไปทำนี้เนาะ สิได้ กลับแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ประมาณแปดโมงกว่าเนาะ คันที่ใส่จักหลักหนึ่งก็จังใดอยู่แล้วครับนกป่ามันก็เงียบไปแล้วเนาะกลับบ้านครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มาครับวันนี้เรามีโชคก็เก็บได้แต้มนึงครับเสียงหน่อยครับกุ๊กเดียวครับขันโยนลากๆดอกตัวนี้ ครับ เอาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม หันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับไก่นกเขาใหญ่ครับผมขอบคุณครับ ไปครับ